สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านทุกคนนะคะ สมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ ทั้งที่ไทยแล้วก็ต่างประเทศ เจอกันเหมือนเดิมค่ะ กับพี่น้องพาเฮงสำหรับแนวทางฮานอยงวดประจำวันอาทิตย์ที่ สามสิบ พฤษภาคมนะคะ แต่ว่าเรามาดูย้อนหลังของวันเสาร์ก่อนเนาะว่าผลออกอะไรบ้างนะคะสำหรับฮานอย ฮานอยพิเศษนะคะ ออก หกห้าหนึ่งศูนย์ห้า นี่ ห้าหนึ่ง อยู่นี่นะคะ ห้าหนึ่ง นะ ส่วน สาม ตัว สาม ตัวอยู่ในชุดเด่นนะคะ ห้า หก แล้วก็หนึ่ง เนาะ แต่ว่า สาม ตัวพี่น้องจับให้ เก้าหนึ่งห้า นะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็น สองหนึ่งหก เนาะ แต่ว่าไม่ได้จับ หกห้าหนึ่ง หนึ่งหกห้า ให้เนาะ แต่ถ้าตัวนี้นี่กลับหัวได้เลยเนาะ ถ้าใครสมาชิกบางท่านเนาะก็อาจจะชอบแบบว่าถ้าเห็นเก้าก็จะเป็น ก็จะลงกลับหัวนะคะ แต่อันเนี้ยเสียดายมากเลยเนาะ พี่น้องจับให้ผิด แต่ว่าเข้าชุดวินนะคะ สามตัว อ่า บ่อยนะคะ อย่างที่พี่น้องเคยบอกบอกนะว่า สามตัวเนี่ย บางทีพี่น้องก็ คัดเลือกออกมาจับออกมาพลาดไปอย่างเงี้ย จับ เก้าหนึ่งห้า แต่ออก หกหนึ่งห้า นะคะ ออก หกห้าหนึ่ง เนาะ หลายครั้งนะคะที่ สาม ตัวนี้เข้าอยู่ในชุดวิน ฉะนั้น พี่น้องก็ย้ำอยู่เสมอว่าถ้าไม่ชอบที่พี่น้องจับให้ก็ลองเลือกดูหรือเอาชุดวินเนี้ยไปหมุนให้ครบก็ได้นะคะ รวมแล้วก็ได้ สิบ ชุดเองนะคะ ไม่เยอะค่ะ สิบ ชุดไปกลับก็ หกสิบ หกสิบ นี่ตัวละบาทก็ หกสิบ บาทเองค่ะ อันนี้นะ ทีนี้ก็มาดูฮานอยปกติ ฮานอยปกติออก หก แปด เจ็ด สี่ หก สี่ หก มาอีกแล้วนะคะ สี่ หก อันนี้ไม่มานะคะ พลาดไป สำหรับ วี ไอ พี ห้าเจ็ดศูนย์ห้าสี่ ห้าเจ็ดศูนย์ห้าสี่ อ่ะ อันนี้มา ห้าสี่ มี สี่หก เนาะ เจ็ด นี่มาบ่อยมากเลยนะคะ สำหรับ เจ็ด อันนี้ก็พลาดไปนะคะ สำหรับ อ่า ฮานอย วี ไอ พี อ๋อ ส่วนปกติเนาะ ถ้าออก เจ็ดหกแปด นี่สวยเลย เข้า เข้า หกแปด นะคะ แต่ว่า หกแปด ไปอยู่ข้างหน้าซะงั้นเนาะ อันนี้พลาดไปนะคะ ส่วน สี่หก กับ ห้าสี่ เนี่ยพี่น้องก็ให้บ่อยๆค่ะ ก่อนหน้านี้ ให้แทบทุกวันเลยตาม พี่น้องก็ตามมาหลายวันเลย สี่หก กับ ห้าสี่ เนี่ยว่ามันจะมา ก็ไม่มาสักที พอทิ้งไปปุ๊บมาทันทีเลยนะคะ เนี่ย สี่หก กับ ห้าสี่ สำหรับเมื่อวานนี้นะคะ ใครที่ตามได้พิเศษรอบแรกก็ดีใจด้วยนะคะ มารอบแรกเลย เนาะ อ่า แล้วก็เข้าชุดวิน สาม ตัวด้วยนะคะ ทีนี้เราก็มาดูกันต่อของวันอาทิตย์ที่ สามสิบ พฤษภาคมนะคะ สำหรับวันที่สามสิบนะพี่น้องให้ชุดวินที่ แปดค่ะ หนึ่ง ศูนย์ ห้า แล้วก็สามนะคะ แปด หนึ่ง ศูนย์ ห้า สาม เหมือนเดิมค่ะจัดให้ครบ ในชุดวินแล้วนะคะจับได้ก็จะมี แปด หนึ่ง แปด ศูนย์ แปด ห้า แปด สาม หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ห้า หนึ่ง สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ สาม แล้วก็ห้า สามนะคะแล้วก็มีหนึ่ง หนึ่งด้วยนะอันนี้เพิ่มมาคือเบิ้ลหนึ่ง หนึ่งนะกันเบิ้ลขึ้นมาด้วยนะคะสามตัว แปด หนึ่ง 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 ห้า สาม แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง ศูนย์ แปดนะสำหรับสามตัวเหมือนเดิมค่ะถ้าไม่ชอบหรืออยากจะจับเพิ่มหรือเอาไปวินให้ครบ ทุกตัวนะคะชุดวินก็ไปจับดูนะคะจะได้สิบชุดนะ จะได้สิบชุดค่ะสำหรับสามตัวนะคะอันนี้พี่น้องจับให้มา แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า สาม แล้วก็มี แปด หนึ่ง หนึ่ง นะคะทีนี้ตัวเน้นนะคะที่พี่น้องชอบนะ หนึ่ง หนึ่งค่ะ หนึ่ง หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ศูนย์ หนึ่ง ห้า แล้วก็ ห้า สามค่ะ อันนี้นะคะที่พี่น้องชอบนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตัว นะห้าตัวหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะ แล้วก็จะมีอ๋อ หนึ่ง หนึ่ง ห้า สาม แปด หนึ่ง แปด ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่าห้าตัวนี้ค่ะที่พี่น้องชอบสุดนะศูนย์ ห้าก็ไม่แน่นะแต่อย่างว่าละค่ะจัดหมดทุกตัวอยู่แล้วเนาะส่วนมากสมาชิกก็จัดหมดทุกตัวอยู่แล้วเพราะว่าการพลาดนะบางทีตัวที่พี่น้องไม่เน้นให้อาจจะมาก็ได้นะเนี่ยศูนย์ ห้าอาจจะมาอีกนะคะ สำหรับฮานอยเราก็มาลุ้นกันเหมือนเดิมนะคะหวังว่าจะเป๊ะจะปังหวังว่าจะขอให้แตกสามตัวนะคะสำหรับฮานอยวันอาทิตย์ที่สามสิบพฤษภาคม ส่วน ดาวโจนส์นะคะดาวโจนส์ วี ไอ พี ใครที่ชอบลุ้นดาวโจนส์ วี ไอ พี นะของเสาร์อาทิตย์ศุกร์วันศุกร์วันเสาร์นะคะวันศุกร์วันเสาร์ พี่น้องลงให้ที่ชุมชนนะคะที่โพสต์นะพี่น้องลงโพสต์ให้ไม่ได้ทำคลิปสองวันนะคะศุกร์ก็ไม่ได้ทำเสาร์อาทิตย์นี่หยุดอยู่แล้วนะคะเพราะว่าไม่มีดาวปกตินะฉะนั้นใครที่ชอบลุ้นดาว วี ไอ พี ก็สามารถดูได้ที่โพสต์ชุมชนนะใครที่ไม่มีขึ้นเตือนก็คลิกเข้าไปดูหน้าช่องได้เลยนะด้านบนจะมีแถบคำว่าชุมชนนะคะก็คลิกเข้าไปดูได้เลยพี่น้องจะโพสต์ลงให้นะก็วันศุกร์ก็เข้านะคะตรงๆเลยเก้าสิบล่างส่วนเมื่อวานนี้ของวันเสาร์ก็แตกสามตัวบนนะคะ อออกอะไรเอ่ยออก สี่เจ็ดสอง พี่น้องให้เจ็ดสี่สองไป เจ็ดสองสี่ไปนะคะ แล้วก็แตกสาม อ่า แตกสองตัวล่างด้วยนะ สองตัวล่างตรงๆค่ะ สามหกนะ สำหรับดาว วี สามารถเข้าไปดูในชุมชนได้นะคะ ใครที่ชอบลุ้นดาว วี ไอ พี ก็ค่อนข้างเป๊ะปังเลยทีเดียว เขาก็จะเป็นหวยนะคะ เหมือนกับฮานอยเลย ฉะนั้นลองดูได้นะคะ สำหรับคลิปนี้พี่น้องก็ขอฝากไว้แค่นี้นะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะ สมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ทุกๆไลค์ทุกๆคอมเมนต์ทุกๆกำลังใจพี่น้องขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ มาอยู่ด้วยกันขอทุกคนเฮงปังๆ มีเงินมีทองใช้ ไม่เจ็บไม่จนสุขภาพแข็งแรง และเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ